สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขนครับมาเนี่ยมากินข้าวครับบ้านพญาทองครับพญาทองลาบเป็ดครับลาบขมต้มแซ่บครับ
ไฟทองพาเพลิน
อืม แต่พญาทอง
ยังก็เมียโทรหาเจ้าว่าไหนก็
เนี่ยโทรหาว่าหยุดหยุดหยุดว่าซั่นพญาทองตายแล้วว่าซั่นคนละหยุดคนละหยุดเออหยุดได้
หยุดได้วะดิ มันอยู่หนึ่งหกหกเก้าได้วะติ
เออวันวันหนึ่งหกหกเก้านะห่วยพญาทองไปไหนตายยังไงเนี่ยว่าเป็นยังวะยังไปหน้าพ่อกันอยู่วะ
เป็นไงเพิ่นเมาบ่เพิ่นน่ะเพิ่นเมาบ่
เออ บ่จักแล้วเพิ่นสิว่าจะเมาบ่จักแล้ววัยรุ่นเพิ่นขี่รถเด้โอ้ยหกสิบปีขี่วันวัยรุ่นไปขี่รถ
บ่ จักก็แซวมันแล้วบ่
ว้ายกล้อทวนๆให้เด็กน้อยเบิ่งพุ่นแหล้วธรรมดาพญาทองพญาทองขาสิ่งครับเออ
เออ
เอออ่าละเสียงเมียเราครับนะครับ
จักหน่อยปรบมือให้แฮงยกว่าติ้
เอ ยอืม
ทำเป็นเสียงเชียร์จากแฟนคลับหรอบ่
เหรออ่ะลาบเป็ดครับพี่น้องครับนะครับลาบเป็ดแวะได้ครับพี่น้องครับทานไปทานมากับแวะได้ครับไม่ท้องลาบผมต้มแซ่บครับ
อืม
ไปยังใครล่ะผู้สาวมาขายลอตเตอรี่ขันผู้สาวมาขายเอาอยู่
น้องน้ำบ่มาง่ายบ่น้องน้ำบ่
แน่ๆๆงานผู้สาวไป
ฮะ
ผู้สาวไปส่งยศบ่
น้องน้ำไหม
ผู้สาวในห้อยบ่
เมื่อก่อนน้องน้ำเขายังว่าน้องน้ำมาอยู่อืมคือคว้าเบอร์ไว้แล้วเวลาซื้อลอตเตอรี่
อืม
ให้เพิ่นไปขายเอาฮอดเรือนโลด
โอ้บ่มันสร้างตัดผมเนี่ยเขาจะมาตัดเงื่อนให้นั่น
ตัดผมแล้วนะ
ว่าถ้าพ่อแนวไหน
ฮะ
พ่อใหญ่เฒ่าไปตัดผมพ่อใหญ่ไหนแล้วพ่อใหญ่เอียงก่อนเขาฮะก็แนวไหนวะเวลาว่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 าก่อน
ฟังเลย ว้าว่าจัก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 ว่า
เจ้าเป็นคนเว้าเอง
เจ้าอะไรบ้าง
แล้วพอแล้วกันอยู่ว่าค่าเข้าใจป่ะ
อื
กันกันนี่แหละกันนี่แหละเด้อเข้าใจป่ะ
ม อืม มาตั้งนานเลยเพื่อน
บ่ไปซอยข่อยเนี่ยยามใดสิว่า
แซ่บครับลูกค้าแล้วก็ร้ายในร้านครับกินน้ำกันตัวไผ่ตัวมันมึงพี่น้องกันนั่งไงดีๆเนี่ยยับบอกแน่แน่นอนกับอะไรอย่างนี้อย่างเออ
ง่วง มันใหญ่เนาะ มันใหญ่เว้ย
อืมบวชเพิ่นก็ซื้อว่าบวชเพิ่นก็สิซื้อเปลี่ยนซื้อไหมนะครับเพิ่นบวชครับอ่าตั้งซื้อเจ้าของเองนะครับอ่า
รับพัดยศเลยแหละบวชแล้ว
เออหลวงพ่อทรงยศอันทัตโตเพิ่นละเพิ่น
พิสาโลสโกสเยมันจะคล้องบ่เนาะ
ธรรมดาแล้ว อ่าพระอาจารย์ว่าบวชอยู่ว่าผู้นี้ว่าครับผู้ที่จอยก็ยังบ่ทันบวชจักเทื่อนี่ว่าว่า
อืม
เพิ่นก็เลยว่าคันโควิดบ่ซาเด้ว่าอ้ายบวชแท้ได้ปีสิมานี่เพิ่นว่าอืมก็เลยถามเพิ่นว่าน้องคนเฮามันมีสามแห่ว่าอ่าสิเลือกแห่บาทสามแล้วก็ได้อาจสิแห่ให้ดอกว่า
ให้ให้พระเวท
เออ
ให้พระเวทบ่
อืมแล้วแต่อยากสิแห่หยังก็แห่แหล้วแห่เทื่อที่สามบัดอืมสิข้ามสามแล้วก็ได้ว่า อืมแซ่บเลย
อืม
เนาะไปไหนล่ะ
ถึงข้าวเขา
ฮะ
ว่าผู้ใดคือ
เขา
ภูเขาเป็นยินนะ
อืม
กินเขาบ่ได้กินเขาถือกินหินพร้อม
อ้าว พี่น้องเอ้ย ปานนั้นนะเขาอยู่หน้าห้องซ้ำกับตาเนาะว่า
โอ้ย หินมันเด่นขึ้นมาบัดนี้
อย่าปล่อยค่ะ
มันสีที่ทำ
ตาลายแล้ว บ๊ายบาย
แต่หินจากเขาหินจากเป็ดบ่
แตนตอดพี่น้องเอ้ยแขนใครลังงางอยู่
อืม
จังไรคักว่าน
ลืมมันตอนหน้าผากเอา
โอ้ยไปเก็บผักติ้วซื้อก็ได้
ถ้ามันตอนหน้าผาก ตอนหน้าผากแห้งสิข้างแล้ว
ความเจ็บหายไปความใหญ่คงทน
ตอนบอกคือยังว่าเข้ามาเมื่อนอีหยังก่อน
ฮะ
ใส่ผ้าเหลืองมาประเมินเนาะเขาบ่คือยังว่า
โอ้ย
เอา แต่ก็หอบผ้าเหลืองมาอ่านแล้วอ่านมาบ่ เขาว่าซาพี่เนี่ยหลวงพ่อเขาว่าบ่ซาพี่ยังบ่เป็นอยู่
อืมบ่ได้บ่ได้เห็นบ่ได้จังได๋
มีแต่ตีโยปินโตอย่างเดียวเขาว่า
อืม
มีแต่ปินโตโลด
อืม
ซาพี่ยังขึ้นบ่ทันเป็นอยู่
เขาก็บวชแล้วเว้ยประเมินเว้ยมาตัว <coughs> ผมผ้าเหลืองแล้วมาด้วย อ่า
ได้ลูกกับบ่ตอนน่ะ
ฮะ
ได้ลูกกับบ่ตอนน่ะ
บ่
มันได้ลูกอยู่
อืม ให้ลูกจังได๋แต่เป็นบ่าวหุ่นมาอยู่วิไล
อ้าว ตอนบอกว่าท่านได้เมียบ่
บ่นะ
แล้วมันได้เมียล่ะ
บ่ได้เมียเนี่ย
โอ้คนน่ะมานับเนาะ
มาได้เมีย
คนน่ะมานับบ่ทันได้แต่ง
บ่มีดอกมีผู้เดียวเนี่ย
อื
มาได้เมียสามสิบห้าปีได้เมียน่ะ
ม อื ม
อืม ฮู้ดีแท้ดอก
ขี้ฟันมาตะกี้ตะกี้ขี้ฟันมา
อืมชอบ
ขายฝันไปแล้วครับขายฝันไปแล้วครับ
เนาะ ขายผัดจังเมียครับ
<laughs> เมียคนจือเมียคนเก่าเมียคนใหม่
ผู้เดียวเนี่ยครับ
ให้บอกไหม
ผู้เดียว
ให้บอกไหมถ้าเรารับส้มอยู่
ผู้เดียวผู้เดียวผู้เดียว
เรายังรับส้มอยู่เอา
เป็นมามีมีเมียผู้เดียวครับพี่น้องครับ
อืม
ส่วนที่ผ่านมาในชีวิตนี้ ใครคนรู้จักครับ อืม
คนที่ซื้อฟอร์ดมันกันบ่แม่นหมอกันแล้วกันล่ะ
อืมลูกนี่กะเมีย
คนที่ซื้อฟอร์ดมันกันบ่แม่นหมอกันแล้วกันล่ะ
ลูกนี่เมียบอกว่าให้เอาแม่ละคน
เออ
อืมก็เลยจำคำปณิธานนั้นไว้ว่าต้องให้ได้แม่ละคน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 นะ
ตอนนี้กำลังแต่คนเดียว
อ่าแล้วเขาก็ได้คนเดียว
เบิดแล้ว
อืมแม่ละคน
เบิดแล้ว
หืม
เบิดแล้ว
มันยังแบบ
หืม
ไปคือเก่า
เบิดแล้ว
พ่อใหญ่บ่มีนี่บอก
คือเฮ็ดอี ทีเอา
พ่อใหญ่บ่มีนี่บอกเลยว่า
คือเฮ็ดอีที
อายุเก้าสิบนี่ยังใช้งานได้ปกติอยู่
ฮะ คือเฮ็ดอี ทีเอา
อื
ฮะ
มไม่อ่ะ
คือเฮ็ด ไอ วี เอฟ ใช่ฝากตัวอ่อนครับคือได้เฮ็ดครับ
อื มอาจจะเห็นอยู่ดอก
คือได้เฮ็ดครับ
เอออาจจะเห็นอยู่อาจจะเห็นอยู่ดอกอาจจะเห็นอยู่
ถามดูครับคือได้เฮ็ดเอา คือได้เฮ็ด ไอ วี เอฟ บอกพี่น้องดู
อื
คือได้เฮ็ด ไอ วีเอฟ
มนั่นมันง่วง
อ้าว เดี๋ยวเขาก็ย้ายฝากตัวอ่อนเหมือนกันตัว
มันง่วง
หืม
อืม
ว้าว
เบิ่งดีเนาะเจ้าเนาะ
เห็นอยู่ดอกนาว
แปดสี่เตรียมกล้องมาด้วย
อืม
เบิ่งจะยังเบิ่งบ่เอาเบิ่งคือข่อย มักอยู่ได้เนี่ย
โควิดนานเศร้าครับ ไม่ยั่งแล้ว
จะซื้อตัวใดลอตเตอรี่นะ
หึ ซื้อตัวมันถือแล้วบ่
ให้ซื้อนะ ให้ดูซื้อนะ
หึ
ให้ซื้อจะเถอะ
ซื้อตัวมันถือนะ
เบิ่งเบิ่งบ่เอาติ
ไม่ทอดถือบ่งวดก่อนถามดู
หืม
งวดก่อนถืออยู่บ่
บ่ฝันมันเป็นหยังมันจังบ่ฝันน่ะสนุก
ไฟห้องถือกันมาก่อน
ไว้หนึง
ซื้อน้องน้ำได้ไหม
ใบหนึ่งเดียว
ว้า ซื้อน้องน้ำถือใบหนึ่งบ่
อืม
หัว น้องน้ำคือบ่เห็นวะ
ที่เบิ่งน้ำเพิ่นเบิ่ง
บ่แม่น
เฮ้ยเบิ่ง
สิซื้อลอตเตอรี่
บ่
มางวดก่อน นั่งพริบตาเขม่าเขม่าอยู่
อืม
แต่ก่อนเบิ่งบ่คักเลย
มันบ่คักเบิ่ง <laughs> มันจังได้เนาะ
น้ำนั่งเขม่าเขม่าอยู่เว้ยงวดก่อนโอ้ลอตเตอรี่คือแต่เป็นแต่แผ่นใหญ่แท้วะ
อื ม เฮ้ยธรรมดาเนาะ
เฮ็ดตามใจ
ซ้ำกันขนาดลอตเตอรี่ซ้ำกันเบิด
อืม
อยู่กับราคา
ก็เป็นแต่แผ่นใหญ่กว่าหมู่แท้วะลอตเตอรี่วะ
อืม ตับแซ่บครับพี่น้องครับลาบเป็ดครับ พิเศษตับ อืมพิเศษตับครับ
ตับหยัง
ตับเป็ด
ถ้าเป็นไปซ่องมาเลย
อืม
นี่นี่
วายของแท้แล้วเว้ย
ได้ทุกอย่าง
ทุกอย่างเนาะ
หัว ใบมะกรูดก็กินเบิดไวเด้
อืม
บักพริกคือนานเบิดแท้
มันกินมันเรียนเผ็ด
ปรุงนำท่าน
บ้า
อืมเผ็ดนี่ล่ะ
คันบักพริกเผ็ดค่อยมันสิมีผู้สาวซั้น
อืม
เผ็ดร้อนเขา
เออ เจ้าคนไหนเมียนะครับ
อืม
หลายคนเมียเพิ่น
บ่แนวสิฟ้าวเว้าเรื่องเมีย
อาทำเนี่ยอาทำเนี่ย
เรื่องเมียบ่แนวสิฟ้าว
อาทำเนี่ย อาทำเนี่ย
ที่จริงชื่อนี่เป็นชื่อเจ้าเด้ข้อยตั้งให้เจ้าเด้
อาทำเนี่ย อาทำเนี่ยความจริงความจริงทำเนี่ย
ข้อยตั้งให้เจ้าเด้ ข้อยตั้งให้เจ้าเด้ชื่อนี้
อืม หลายๆคนน่ะเอามาดำหน้าซอยอยู่เรื่องเนี้ย
โอ้ยเอามาดำหน้าเขาบ่เอาเด้อ
เออนั่น
เออ
เอาว่าเขามาใส่เงินสันตัว
<laughs>
ยาย
แต่ซ้ำใหญ่เขามีผู้ว่ามักก็บ่
เอ้
ยาย
เอาเขาจะเอาไปเฮ็ดเวียก
ย
ยายเคยเห็นเมียผู้แรกเราอยู่บ่ยาย
ฮะ
เคยเห็นเมียผู้แรกครูซันหยุดอยู่บ่
โอ้ยเห็นเลยเนาะ
โอ้ ไหนสิเขาเอาเรามาสัมภาษณ์เทื่อหน้าบัดนี้
มีผู้เดียวน่ะ
ตาบ่บอดก็เห็นเด้อ
แม่นบ่
ตาบ่บอดก็เห็น
แม่นเมียหมอ คนบ่แม่นเมียหมอเด้ แม่นหมอเด้คนละคนเด้
นั่นแหละ
เออ มีผู้เดียว
คันยังกินได้คือบักบัวบอกตัวหอดเนี่ยกินเบิด
โอ้
อืม
ฮะน่ะเขาบอกความจริงครับเงียบไปเลยพี่น้อง
มีผู้เดียวมีผู้เดียวมีผู้เดียว
เงียบไปเลยพี่น้องเขาบอกความจริงนะฮะ
ผู้เดียวครับพี่น้องครับ
เมียกับเมียผู้เดียวเนาะถ้าจะเอาหลายคน
เออ
อืมผู้เดียวผู้เดียว
เมียแต่งนั้นผู้เดียว
เอาที
เนี่ย
เมียบ่แต่งนั้นสนั่นแล้วเพิ่นน่ะ
ละคน
อืม
ทำไมแม่บ่ได้ยั่งแหล้วเพิ่นทำไมแม่บ่ได้ยั่งแหละ
อืม
ไปบ้านนี่เราบอกแล้วเด้ขอไปถามนะเราบอกเองนะครับเราบอกเองนะครับ
ข้อยไปบ้านก็บ่ได้บ่ได้ถามคือกัน
ขอไปถามนะครับเราบอกเองนะครับ
แล้วบอกเองด้วย แล้วบอกเองด้วย
เขาจดจอดเลยอยู่หมองหันบางนี้บ่
แม่ มื้อนั้นคือรถเก๋งมาส่งว่า
อืม
ทะเบียนหยังไงแม่ว่าแม่ว่ามันสองเก้าสองเด้อแล้วว่าซื้อเลขไปแม่บ่เลขซื้อเลขไปจังนี่บ่แม่นแล้วว่ารถเก๋งสีขาวๆแล้วว่ายี่ห้อนี่แม่บ่ระบุแล้วว่าแต่ว่าจำบ่ได้ฮู้แต่ว่าเก๋งสีขาวมาจอดหน้าคันใดแล้วก็
บ่มี
เมื่อก็เด้อว่าซั่น
บ่มีดอกบ่มี
เออ มีมือหนึ่งมาจอดปุ๊ดไว้แล้วขึ้นเฮือนนำกันมิดจีรีว่าซั่นไปนำกันมิดจีรีว่าซั่นแล้วว่า
ไปรอดให้
แม่ก็จักสิว่าจังได๋แม่ก็เลยออกไปหน้าแล้วว่าอ่าข้อยก็บ่ได้ถามคือกันอ่าเว้าสู่ข้อยฟังคือกันอ่า
เอาไป
อ่าข้อยก็บ่ได้ถามคือกัน
บ่ บ่ด้วยเรีย
อ่าเว้าสู่ข้อยฟังข้อยก็ฮะปานนั้นบ่อีแม่ว่าซั่น
ไปแล้วว่านี่เบิ่งไว้ที่ก็บ่แล้วว่ะ
ห่วย แม่ก็บ่ได้เบิ่งแล้วบ่ได้จอบแล้วแล้วว่าเพราะว่ามิดจีรีเด้แม่ฟังเสียงว่าซั่นเพิ่นว่าแม่ก็ไปหน้าตัวว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้เจ้าคือเปิดโอกาสให้ลูกชายเจ้าแท้อีแม่ว่าซั่น
อ๋อ อืมบ่มีหรอก
อ่าบ่ปากเด้อครับพี่น้องครับบัดครับอ่าเอาบาดนี้ข้อยก็บ่ถามคือกัน
อืม
อืม
ความจริงของเรา
อ่าเป็นไงบาดนี้อ่าตอบแม่
ที่สมัครมามันน่าเอือ
ตอบครับแม่จากครับพี่น้องครับนี่ครับนี่หอยจนมุมนี่แหละพี่น้องครับจนมุมไหลจนมุมนี่อ่าไปบ่เป็นนะมาเปิดประเด็นให้หมู่หลายดีหลายเห็นบ่พี่น้องครับเปิดประเด็นหลายเปิดประเด็นเด้อเพิ่น
อืม
อืมอ่ะพี่น้องครับความจริงก็ปรากฏเองแหละพี่น้องครับบ่น้องหัวมวนครับ
อ่าเขาสิฆ่าคอซื่อเขาเข้าไปบ่ได้ดอก
อื
ทางของงานเขามันเป็นหลุมเป็นบ่อ
ม อืม
บ่เคยไปส่งจักเทื่อนะ
คือว่าเขาเข้าบ่ได้
เขาบ่เขาบ่ได้เขาบ่เคยไปเนาะ
หือ
เขาบ่เคยไป
อืม
ไผสิคือเพิ่นเนาะ
ไปซั่นแม่ว่ารถเก๋งไผซั่น
ไผสิคือเพิ่นเอา
เอาเก๋งไผ
ก่อนสิซื้อดีแม็กซ์สี่ประตูซื้อหยังก่อนครับ
แล้วก็เก๋งไผเก๋งไผอื
ซื้อหยังก่อนครับบ่เว้าเว้าก่อนให้พี่น้องฟังก่อน
ม รถกระบะครับ
ซื้อฟอร์ดแม่นบ่ครับ
ซื้อบิ๊กไบค์ครับ
ซื้อฟอร์ดมาครับ
ซื้อบิ๊กไบค์ครับ
ฟอร์ดรถไผครับ
ซื้อบิ๊กไบค์ครับ
ฟอร์ดรถไผครับ
ซื้อบิ๊กไบค์ก่อนครับ
เออบ่แม่นื
อ ม
ก่อนสิขายฟอร์ดมาซื้อสี่ประตูนี่
ซื้อบิ๊กไบค์ครับ
เอาพี่น้องฟังดูเอา
ซื้อบิ๊กไบค์ครับ
บ่แม่นอ่าบ่เด้อแม่นบ่ครับพ่องครับพ่อง
อืม ซื้อ ซื้อมาครับซื้อมาครับ
ซื้อมาต่อไป
อ่า
ไปบ่เป็นแล้วเพิ่นไปบ่เป็นแล้ว
ไปซื้อมาครับครับ
ไปบ่เป็นแล้วบัดนี้ บ่ธรรมดาเลยพี่น้อง
มาสีขาได้ครับพี่น้องครับแล่นได้ ให้เบิ่งมาละบ้านแต่ว่าราคาบ่ได้กันครับ
ในตอนเขาลงแปดพัน
เอาให้กันน่ะเงินบ่พอนะนี่ครับ ต่อตัว หันมากันยังไงคือผู้ขายกับใครเด้
หน่วย
ฮะ
คันไงคือผู้ชายกับบุญแล้ว มาอังกฤษพุ่นแล้ว มันมันอาราเบียนเด้อาราเบียนยังพันกลางๆแหน่จักหน่อย
อืม แต่ว่าก็สิไปเอาแล้วครับ ไปเอาอยู่ไปเอาอยู่ว่าจะเป็นของเฮาตั้งนั้นเป็นของเฮาวะ
ซื้อสร้างมันต่างหากเว้ย
ฮะ
โอ้ขยับไปที่ที่ละหน่อยป่ะ
เอาสิเกี่ยวหญ้าสิเกี่ยวหญ้าใส่
ควายก็มีแล้ว ควายก็มีแล้วช้างม้าวัวควายมีให้ครบจบที่เดียว
อ่า อ่า
อูมามิฟาร์ม
ลองเลี้ยงเบิ่งซื่อๆนี่
ลำปีบางแนวคุมื้อลำปี
อ่าเขาอยากเขาค่อย เข้าไป
แถวบ้านก็เงียบเด้ลำปี
ฮะ
แถวบ้านข้อยบ่มีเด้ลำปี
มันตายเบิดบ่
แม่น
บ่
แม่น
งัวบ่ตาย งัวตายไปแล้ว
แมงวัน แมงวันตาย
อืม
แมงวันกับยุงตาย พาหะนำโรค โอ้แต่ว่ายุงบักหญ้าหลายอีหลียามคืนมา
อยู่ไส
อยู่เรือนข้อย
โอ้
ตัดหญ้าคักปานใดก็ยังมีอยู่
สุขาลักษณะบ่ดีนั่นแหละ
บ่เกี่ยวกันดอก
อยู่เรือนบ่เห็นมีจักตัว
โอ้ย มีในเรือนปูนอ้อมทีบมันสิมีติอีพ่อ
อืม
ไปนั่งอยู่นาเบิ่งติซั้นเอ้า นั่งอยู่นาเดะล่ะหะ
เขาจัดการดีเอาฟาร์มเขาเฮ็ดดีกว่า
อี
กางมุ้งพู้น
กางมุ้งขังยุงให้งัวกินบ่
<laughs> โอ้ย สภาพพ่อใหญ่อันนั้นแล้วอัน พ่อใหญ่นั่นหกสิบปีแล้วตายย้อนอัน หกสิบปีแล้วตายย้อนไข้เลือดออกเนาะ
อืม
หืม
ไผ
ฮะ
แค่ไหน
พ่อใหญ่บัวตายย้อนไข้เลือดออกหกสิบปี
บ่แล้ว
หืม นั่นน่ะไม่ตัว
บ่ จักอยู่ไสเว้าไป
ฮะ <laughs> เป็นหยังคือตายย้อนไข้เลือดออกพี่น้องครับ อ่า ยุ่งว่ามันน่ะเด็กน้อย ยุ่งว่ามันเด็กน้อยที่ล่ะ ปกติเด็กน้อยไม่ไข้เลือดออกกันวะ ฮะ พ่อใหญ่นั่นป้าหำดูดนมอยู่พี่น้องครับ <laughs> อ่า ป้าหำดูดนมอยู่
การเด็กหน่อย
อ่าใช่ไหม
จะมากว่ะ
เนี่ย มาลั่นเลยมันไง เอา แซ่บๆครับ
นั่นเนี่ยมาบอกเนี่ย
ไอ้เจ้หาอะไรมาบอกจบแล้ว จะไม่เห็นด้วย
ยังอีก ยังอีก
เว้นมันไปลองเป็นยังหน่อยเบิ่งเลย
จะไม่เห็นอยู่
บ้ามดู
อืม ระวังเจ้าระวังระวังระวัง ระวังระวัง
ยุ่งกันมากแค่ยัง
ยุ่งมากยังไงปลาทำดูนม งานเล็กหน่อยแล้วดูนมอยู่ยังไง เดี๋ยวด่าถามนะไม่กัดคุณตาเหรออายุหกสิบปีแล้วอ่ะ โอ้ผมก็ไม่รู้แล้วยุงว่ะผมก็ไม่รู้แล้วอ่ะ เห็นเห็นแก้ผ้าดูดนมอยู่นึกว่าเด็กน้อยว่ะ มองดูฟันก็ไม่มีแล้วว่ะ ก็กัดตัวนั้นตัวแล้วว่ะ โอ้แล้วว่ะ ขอบคุณนะยุงนะที่รักษาจรรยาบรรณของยุงไว้อยู่แล้วว่ะเนี่ย
เอาละ
อ่ะพี่น้องครับเอาเรื่องความมันครับงานมาเรื่องครับ
โอ้ย
แล้วคลิปนี้ครับ
เนี่ยไปท่อ
แล้วคลิปนี้ครับ
เนี่ยไปท่อเป็นไอให้งานแล้ว
แต่จอฟังนี่
เออ
แล้วคลิปนี้ครับ ยังมีความทีมงานครับกล่าวมาสวัสดีก่อนครับ